จังหวัดอุทัยธานีก่อนคุณผู้ชมฮะ มีกรณีของชาวบ้านเนี่ยพากันไปที่คลองน้ำในหมู่บ้าน ซึ่งเขาบอกว่าฝันเห็นแม่ตะเคียนนะครับ แล้วก็แม่ตะเคียนเนี่ยก็บอกว่าอยากให้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำมาไว้ที่เชิงเขา พอไปขุดดูพบว่ามีตะเคียนอยู่จริง ในครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าได้มีการเขย่า CMC แล้วก็มีการจุดธูปนะครับ
ก็ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็มี 736 041 282 แล้วก็
ครับ
13 นั่นเองนะครับผม
ที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะครับไปดูเจ้าโทนหน่อย คนก็ยังแวะเวียนไปหาเนี่ยร่างสตาฟของเจ้าโทนอยู่
ได้ทำการเสี่ยงทายกันด้วยนะฮะ ก็ตัวเลขที่ออกมาก็
ฮะ
203 นะครับผม
โอ
ครั้บ
นะ
ที่จังหวัดตราดบ้างพาไปดูปรากฏการณ์ที่นี่ค่ะเจ้าแม่ตะเคียนทุ่งตองเขาบอกให้โชค3งวดติดแล้วนะคะคนที่โชคดีจากแม่ตะเคียนทุ่งตองเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เดินทางมาขอโชคแล้วได้3งวดติดเนี่ยนะงวดนี้ได้เลขแล้วด้วย
634
นี่
ครับ
ที่จังหวัดจันทบุรีครับคุณผู้ชมฮะที่วัดทับไซอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนครับทางเจ้าอาวาสมีการจัดงานทอดกฐินสามัคคีนะครับประจำปี 64 สมขณะที่ ประชาชนที่รอตัวเลขของยอดกฐินก็จะมีการเอาเขาเรียกว่าเลข3ตัวหลังสุดไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
ครับ
1052967 อันนี้ตัวเลขของยอดกฐินนะฮะมี สาวประเภท2คนหนึ่งครับเห็นบอกว่าถูกรางวัลถึง4งวดติดคือเลข CMC
ครับ
แล้วก็มี เลขธูปที่ผู้สื่อข่าวของเราก็ใช้กล้องซูมขยายมาให้ดูแม่นี่ฮะ
119
คุณกบประภัสราเมื่อวานนี้ก็มีการจุดเรียกว่าจุดประทัดถวายไอ้ไข่เพื่อ
ครับเลข 35095นะ
นี่
วัดป่าคำชนเขาบอกเป็นคำชะโนด2นะคะซึ่งที่วัดป่าคำชนเนี่ยก็คือมีพญานาคองค์พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาเหมือนกันนะคะแล้วเขาจัดบุญทอดกฐินพอดีเมื่อวานทีนี้เสร็จสับพิธีบวงสรวงพิธีทอดกฐิน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเดินไปค่ะเดินไปท่าน้ำด้านหลังศาลพ่อปู่แม่ย่า
นี่
ครับ
จะเจอตรงนี้ค่ะ
อัน
กระดาษเหรอ
นี้คืออะไรฮะ
กระดาษใส่อยู่บนตัวกระดาษที่เขียนตัวเลขสีแดงบนพื้นสีขาว
ซึ่ง
เขาบอกว่า เขียนวางเอาไว้แล้วให้ตีความกันเอง
อ๋อมีคนก็ตีความว่าเป็น85บางคนก็ตีความว่าเป็น89บางคนก็ตีความว่าเป็น88เลข8เลขเดียว
8 นี่มาแน่ๆ
ครับ
ค่ะ
นะ
นะจากในข่าวทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับพี่ริวก็ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ริวก็แยกเลขออกมาให้นะครับ135 892แล้วก็67นะครับผมอันนี้ถอดจากในข่าวเฉยๆนะฮะ